Clippy Tv.
คุณมาริโกะคะ คุณมาริโกะ
อะไรของหล่อนยะ
ก็แอปสงสัยนี่สิคะว่าทำไมคุณมาริโกะยอมเขาง่ายจังเลยอะ
ใครบอกว่าฉันยอมล่ะ คืนนี้ฉันจะเผด็จศึกให้ได้ งานปราบม้าพยศ งานถนัดฉันอยาก
ร้ายกาจมากกว่าที่แอปคิดไว้ อย่าคิดนะว่าแอปเปิลจะยอม แม่
แหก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 แล้วเสียบเสียวโอ้ย แหกแหกแหกแล้วเสียบเสียวโอ้ย
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ทำไมครับนี่
พอแล้วครับผม
ผมตัดปลายธงครับ
โอ้โอ้ครับตัดครับตัดแล้วเสียวมากเลยครับผม
เหรอครับ <laughs> ดีดีดี
ครับผม อ่าอ่าอย่างนี้นะครับผมขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่มาช่วยผมนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับผม ครับ ตกใจเหรอครับ
จากเข้มเวลาตกใจนี่ก็เหมือนผู้หญิงเหมือนกันนะครับเนี่ย
เผอิญว่าที่บ้านผมครับมีผู้หญิงอยู่เยอะครับเวลาตกใจออกจะเหมือนผู้หญิงครับผม
ผมเข้าใจครับที่บ้านผมผู้หญิงก็เยอะเหมือนกันโอ้โหเวลาตกใจทีว้าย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  แบบนี้เลยแบบนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าขอไปเปลี่ยนน้ำก่อนนะ
งั้นผมขอตัวไปกันแล้วกันนะครับ
อ๋อได้เลยครับ
นะ
เข้มแข็งดีมากครับ ซ้ายขวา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 
จอดยอดมาก
อันนี้ ใช่เลย โอ้ หายไปเลยครึ่งหนึ่ง
เอาล่ะ จ่าได้แบ่งกลุ่มไว้เรียบร้อยแล้วหญิงชายขอให้ทุกคนเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ จนกระทั่งถึงพรุ่งนี้ ถ้าใครถูกแย่ง ก็ถือว่าปรับเป็นแพ้ ถ้าใครแพ้ก็ต้องดูแลอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ แต่มีข้อแม้ ห้ามใช้กำลังในการช่วงชิงมา ทราบไปทราบ
ทราบ
ทราบไปทราบ
ทราบ
ง่ายๆแค่นี้สัมปลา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 ย
ถ้ายอมแพ้ง่ายก็ไม่ใช่แน่สิคะ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแยกย้ายกันไปได้แล้วครับผม
เอ้ยเดี๋ยวครับแล้วคืนนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรให้ทำอะครับ
นั่นน่ะสิคะคุณจ่าเข้ม
วันนี้จากขี้เกียจนะครับ เอาเป็นว่า แค่นี้แล้วกันนะครับแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับ เอ่อแล้วทราบไปยังครับว่าใครต้องนอนที่ไหนบ้างครับ
ทราบแล้วค่ะผู้หญิงห้องประชุมเล็ก
ส่วนผู้ชายนอนที่นี่
ครับ โอเคครับผมงั้น เลิกแถว
เฮ้
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เป้พี่เป้
อะไรไว้ก๊อฟ
เฮ้ โอ้ย ไอ้พวกนั้นมันมาค้างที่ออฟฟิศเลยครับพี่
คืนเนี้ย หลอนแน่
คนบ้าอะไรพูดอยู่คนเดียวเว้ย
เอ็งไม่เคยดูในละครเหรอไอ้ก๊อฟ ตัวร้ายทุกเรื่องเขาทำกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ บางคนนะ มันยังพูดกับมีด กับปืนได้เลย
โอ้ยเฮ้ยพี่พี่เฮ้ยอย่าหันปืนมาทางนี้ใจเย็นเก็บก่อน
นี่ก็ขี้กลัวจัง
เก็บเก็บเก็บ อย่างนี้นี่เอง
สนุกเลยเราเตรียมของกันไว้แล้วนี่ต้องทำให้น่ากลัวนะเว้ยวันนี้ ไปฉายคนละอัน
อ้าวใครดับไฟ
ไอ้บ้า คุมแบบนี้
อ๋อ
ไอ้นี่จะเอาฮาตลอด
นอนออฟฟิศทั้งทีให้เรานอนบนเสื่อเนี่ยนะคะ
ก็ยังดีกว่านอนพื้นนะคะ
งั้นเดี๋ยวคืนนี้ เราผัดกันเฝ้าเวรเฝ้าธงแล้วกันนะคะ
ค่ะ เฮ้ย ไหนจะต้องมานอนเฝ้าออฟฟิศอีก <laughs> เดี๋ยวโบขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ขนลุกเกลียวเลยค่ะ
นอนไม่หลับไว้ไอเดีย
อืมไม่หลับเหมือนกันพี่
ปกติไม่นอนเร็วขนาดเนี้ยแถมแปลกที่แปลกทางด้วยว่ะ
อืม
อยู่ที่กัน เฮ้ย นี่มันอะไรอะจ่า
ก็จ่าจะนอนด้วยไงครับ จ่าชอบนอนตรงกลางมันอุ่นดี แต่ไม่ต้องเกรงใจนะ จ่าไปชงกาแฟก่อนเดี๋ยวจ่ากลับมา แป๊บนึง
เฮ้ยพี่ไอ้ไม่ต้องเกรงใจนี่เราต้องพูดเปล่าวะ
นั่นดิวะ นี่เข้าจากเข้มเลยนี่มันชักจะแปลกๆกันนะเว้ย
ผมก็ว่างั้น
เฮ้ยนี่ไอ้ไอเดีย ตอนเนี้ย ฉันมีแผนชิงธงคืนนี้นะเว้ย
ยังไงอะพี่
อ้าว มาเลยมาเลย
เฮ้ยไม่เอาอะพี่
เฮ้ยไม่เอาไม่ได้โว้ยนี่ทีมเข้าใจไหมเขาว่าทีมมาถึงขนาดนี้ว่าต้องลุยเท่านั้นเว้ย
โหเอาจริงเหรอพี่
อ๋อ
น้องไอเดีย กับน้องระเบิด คืนนี้ จ่าเข้ม จัดแซนด์วิชชุดใหญ่
จ่าขา มาริโกะอยากโดนจับขังจังเลยค่ะ เอากุญแจมือใส่ให้มาริโกะหน่อยสิคะ
โอ้ย ง่วงนอนจังเลยอะค่ะ อุ้ยตายแล้ว ไม่รู้นะคะเนี่ยว่าแอปมาที่นี่ได้ยังไงอะ สงสัยจะละเมอมาค่ะ พาแอปไปนอนหน่อยสิคะจ่าคะ
หืมไม่ได้อะจ่าต้องพาฉันไปนอนไปกับฉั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 น
หยุดนางชะนีตาบอดสีทั้งสองนาง ฉันเลยอย่า ฉันไม่ใช่ชื่อจ่าเข้มแต่ชื่อหล่อนเข้าใจ I my name is เคมิกา
เคมิกา
เฮ้ยอย่าบอกนะคะว่าเนี่ยเขาเรียกว่าผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยวอ่ะ จะจะอ้วกเฮ้ย กระเทยแก่อ่ะ
โถ่ยที่แท้ก็เพื่อนสาว เกือบเสียโปรไฟล์แล้วมิล่ะ
เกือบเสียตัวแล้วไหมลูก เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยเกิดเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย